สวัสดีครับ พบกับน้องสนนะครับ แล้วก็บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ เรามีรถยนต์เข้ามาใหม่นะครับน้องป้ายแดงเลยนะครับ มาแนะนำลูกค้าสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เป็น Toyota นะครับ Yaris Ativ นะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าพัน กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับคันนี้น้องใหม่ป้ายแดงนะครับ รายละเอียดความสวยนี่กิ๊บเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นโฉมใหม่เลยนะครับ ดีไซน์สวยนะครับ ดีไซน์สปอร์ตนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี Projector นะครับ แล้วก็จะมีแถบตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับไฟหน้าแล้วก็ตัวรถเลยนะครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากนะครับ ขยับมาด้านข้างนะครับ คันนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กมากับรถเลยนะครับ คันนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบหก เลยนะครับ ยางเป็นโยโกฮาม่านะครับอ่าสวย คันนี้จะเป็นสีเทาเข้มนะครับ ดีไซน์สปอร์ตนะครับ ขยับมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับ มือจับนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากนะครับ เราสามารถล็อกหรือว่าปลดล็อกผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเรากดมันก็จะปลดล็อกนะครับ แล้วก็สามารถกดปลดล็อกได้อีกทีหนึ่งนะครับ ผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ขยับมาด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ สวยมากเลยนะครับ เป็นรุ่นใหม่โฉมใหม่ของเจ้า Ativ เลยนะครับ เป็นรุ่นขายดีของรถเก๋งนะครับ อีโก้คาร์นะครับ ด้านท้ายนะครับ ประตูด้านท้ายนะครับ กระโปรงท้ายก็สามารถเปิดได้นะครับ ใส่ของอเนกประสงค์ได้นะครับสวยนะครับ ทะเบียนคันนี้จะเป็นทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเพิ่มเติมในส่วนของด้านหลังนะครับ ในส่วนของประตูด้านท้ายนะครับ ว่าใส่ ของได้เยอะขนาดไหนนะครับ ภายในนะครับกว้างขวางมากนะครับ ใส่ของอเนกประสงค์ตามที่ต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีชั้นด้านล่างของ นี่นะครับ ไว้ใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมมีสามช่องนะครับ ใส่รองเท้าก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของข้างในห้องโดยสารกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องโดยสารนะครับ ห้องโดยสารโดยรวมถือว่าใหม่นะครับ แล้วก็สวยมากนะครับ ดีไซน์นี่โฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตดูสวยมากนะครับ มาเริ่มกันด้วยกระจกนะครับ เป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ มัลติฟังก์ชันนะครับ อ่า สามารถปรับเครื่องเสียงแล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ แล้วก็มีปุ่มรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าพัน กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์น้อยมากนะครับ แล้วก็ เครื่องเสียงนะครับ หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับขนาด แปด นิ้วนะครับ เราสามารถกดปุ่มผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ดูทันสมัยสมัยใหม่มากนะครับ แล้วก็แอร์นะครับแอร์จะเป็นแอร์แบบปรับออโต้นะครับอ่าเราสตาร์ทขึ้นมาก็แอร์ก็สามารถทำงานเองได้เลยนะครับอ่าแล้วก็คอนโซลนะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับ จะมีแถบตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ หุ้มหนังนะครับอ่าด้ายขาวนะครับ ดูสปอร์ตดูหรูหรานะครับ มาเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับอ่าเราก็กดเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เครื่องเงียบมากนะครับ รถใหม่มากนะครับ แอร์ทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับ โดยรวมถือว่าสวยแล้วก็สปอร์ตนะครับ ภายในห้องโดยสารด้านท้ายนะครับ นั่งสะดวกสบายมากนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สวยแล้วก็ชั้นวางแก้วก็อเนกประสงค์จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเป็นรูปแบบใหม่ของตัวตัว เอ ที เลยนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมตรงนี้ก็สามารถวางอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยโดยรวมถือว่าใหม่มากนะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ รถไม่เคยแกะไม่เคยไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องยนต์นะครับ คันนี้เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ สี่สูบนะครับ ขนาดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ แรงม้านะครับอ่าเป็นเครื่องอีโก้คาร์นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ระบบเบรกนะครับ เป็นเบรก เอ บี เอส นะครับ ระบบช่วยเบรกนะครับ ป้องกันล้อล็อกนะครับ คันนี้นะครับ การประหยัดน้ำมันนี่สูงสุดเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่การขับขี่นะครับ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ถือว่าประหยัดมากเลยทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานในยุคนี้สมัยนี้เลยทีเดียวนะครับส่วนนะครับตัวเครื่องส่วนต่างๆนะครับแผ่นเพจนะครับมอกทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับรถไม่เคยชนไม่เคยน้ำท่วมเลยใดๆทั้งสิ้นนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับน็อตทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับรถไม่เคยไขนะครับรถไม่เคยทำสีนะครับทุกอย่างใหม่ถือว่าสมบูรณ์มากเลยทีเดียวนะครับรถคันนี้นะครับถือว่าใหม่มากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับราคานะครับเปิดมาเลยนะครับอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับราคานี้ถูกสุดๆแล้วนะครับรถปีเดียวแค่นั้นเองนะครับเลขไมล์ เก้าพัน กิโลเมตรนะครับฟังก์ชันครบเลยทีเดียวนะครับอ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปดนะครับสี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้านะครับบริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์หรือสามารถทักเข้ามาทางเพจของเราได้เลยนะครับบริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์แยกนนทงทองนะครับโอเค สำหรับวันนี้น้องสนนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ